ความสัมพันธ์แม่ลูกที่แตกหัก เรื่องราวที่ทำให้ใจเจ็บปวด เมื่อเอ๋ มิราประกาศตัดขาดความสัมพันธ์กับแม่ผ่านสื่อโซเชียลมันกลายเป็นหัวข้อร้อนแรงที่ทำให้คนรุ่นใหม่ ต้องกับขวางกันคำพูดของเธอที่ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเรานับตั้งแต่วันนี้ไป เปิดเผยความเจ็บปวดที่ลึกซึ้งแต่ทำไมเธอถึงต้องตัดสินใจแบบนี้ และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่พลาดไปเออธิบายเพิ่มเติมว่า เหตุผลหลักมาจากการที่แม่ไม่เคยปกป้องเธอแม้แต่ในสถานการณ์ที่เธอต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด เช่นเมื่อเธอขอเงินยืมแม่ก็ตอบว่า ช่วยไม่ได้ ซึ่งทำให้เธอรู้สึกผิดหวังและเสียใจมาก แต่ที่นี่คือจุดที่คนแตกต่างกัน บางคนอาจคิดว่าเอกำลังประจานแม่แต่เธอเองก็อธิบายว่า หนูไม่ได้ประจานแม่นะคะแต่คนแถวบ้านเข้าใจหนูผิดไปเลย การตัดสินใจนี้มาจากความเจ็บปวดที่สะสมมานาน และเธอรู้สึกว่าต้องการระยะห่างเพื่อรักษาสุขภาพจิตของตัวเอง คำถามที่ท้าทายความคิด คุณคิดยังไงกับการตัดขาดความสัมพันธ์แบบนี้ คุณเคยเผชิญกับความเจ็บปวดในครอบครัวที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจแบบนี้ไหม มาแชร์ความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์เถอะ สำหรับข่าวบันเทิงอื่นๆ อย่าลืมติดตามที่ https://www.thairath.co.th/entertain